เรื่องราวดังกล่าวครับทางด้านของเจ้าอาวาสวัดสาลาลีครับหลังจากที่มีคนเนี่ยแห่มาทำบุญกันอย่างอุ่นหนาฝาครั่งเผยถึงการลงนะหน้าทองแบบใหม่ปกติแล้วเนี่ยเขาอาจจะลงกันที่บริเวณหน้าผากแต่ไม่ใช่กับวัดสาลาลีครับวัดแห่งนี้ลงแบบจัดเต็มลงทั้งหน้าโอ้โหดูตามภาพเรียกง่ายว่าทำเอาเหล่าบรรดาผู้ที่เป็นสายมูเนี่ยต้องจองคิวทางด้านของลูกศิษย์นะครับชี้ว่าทำบุญวัดนี้ปังปังปัง ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานครับว่าที่วัดสาลาลีเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านไผ่อำเภอเมืองนนทบุรีครับกำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยหลังจากที่มีผู้มาทำบุญเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะการมาทำบุญหนุนดวงชะตาเสริมสร้างบารมีทั้งในเรื่องของการทำมาค้าขายโชคลาภรวมถึงสิ่งที่เด่นที่สุดณตอนนี้นั่นก็คือการลงนะหน้าทองที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากดูจากภาพเหล่าบรรดาพี่น้องประชาชนครับมีการมาจองคิวกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยโดยทางด้านของพระครูสมุนพลซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดสาลาลีเนี่ยมีการเปิดเผยว่าการเขียนยันต่างๆเนี่ยเป็นการเตือนสติทุกๆคนเอาไว้ให้มีการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทดำเนินชีวิตด้วยสติสัมปชัญญะตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมและการรักษาศีลห้าที่ทางวัดเนี่ยมีการเจิมหน้าผากด้วยแผ่นทองคำเปลวและมีการเขียนยันหัวใจมหาเศรษฐีลงบนฝ่ามือและการลงนะหน้าทองแบบเต็มหน้าถือเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลหนุนดวงชะตาเสริมดวงชะตาในด้านเมตตามหานิยมรวมถึงมหาเสน่ห์ด้วยนอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มโชคลาภลงแล้วมีแต่รวยรวยรวยสำหรับการลงหน้าทองแบบเต็มหน้าจะต้องมีการจองคิวล่วงหน้าไว้ก่อนเนื่องจากว่ามีผู้ที่เข้ามาร่วมทำบุญกับทางวัดเนี่ยค่อนข้างมากครับไม่ว่าจะเป็นเหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเองรวมถึงเหล่าบรรดาผู้ที่สนใจเนี่ยมากันอย่างต่อเนื่องแต่ว่าล่าสุดผมต้องบอกอย่างนี้เลยหลังจากที่มีกระแสข่าวต่างๆนานาถึงวัดดังกล่าวทำให้ทางด้านของสำนักพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดนนทบุรีครับได้มีการลงไปในพื้นที่นะพร้อมกับมีการตรวจสอบทำให้ทางด้านของเจ้าวาดเนี่ยวัดสาลาลีเนี่ยท่านเลยได้มีการรับปากกับทางด้านของสำนักพุทธแล้วนะว่าท่านจะยุติการลงนะหน้าทองให้กับพี่น้องประชาชนกลายเป็นงานไปใครที่ยังไม่เคยได้มีโอกาสลงก็อาจจะหมดสิทธิ์แล้วนะครับนอกจากนี้ท่านยังได้มีการเปิดเผยอีกนะครับว่าวัดเนี่ยเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจทำแล้วญาติโยมสบายใจดำเนินชีวิตต่อไปได้ก็ตามนั้นนี่เป็นคำแนะนำจากหลวงพ่อท่านนะอ่ะก็กลายเป็นว่าใครที่อยากไปลงนะตอนนี้ก็หมดสิทธิ์นะ